มาติดตามนายกเยอรมนีหน้าสั่นผู้นำเซอร์เบียเมินหลังถูกจี้ให้ต้านรัสเซียลั่นชัดเรามีจุดยืนที่แตกต่างกัน จากกรณีที่นายเจริญสุขลิ้มบรรจงกิจได้มีการโพสต์ข้อความว่านายกเยอรมนีโอลาฟ ชอลซ์เรียกร้องให้เซอร์เบียคว่ำบาตรรัสเซียพร้อมระบุรัฐที่ต้องการเข้าร่วมเป็นสมาชิก อี ยู ควรเข้าร่วมการคว่ำบาตรต่อต้านรัสเซียอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าประธานาธิบดีเซอร์เบียอเล็กซานดาร์ วูชิชดูเหมือนจะปฏิเสธแรงกดดันจากนายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟ ชอลซ์ในวันศุกร์ที่เซอร์เบียจะเข้าร่วมการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปต่อรัสเซียเกี่ยวกับการบุกยูเครนโดยกล่าวว่าเขาไม่เชื่อว่าการคว่ำบาตรจะมีประสิทธิภาพ ชอลซ์ซึ่งกำลังทัวร์คาบสมุทรบอลข่านตะวันตกกล่าวว่าในฐานะผู้สมัครเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปเซอร์เบียควรเข้าร่วมกลุ่มในมาตรการต่อต้านมอสโกซึ่งสมาชิกทั้งหมดต้องปฏิบัติตามในการแถลงข่าวที่กรุงเบลเกรดวูชิกกล่าวว่าเซอร์เบียอยู่ในสถานะที่ยากลำบากและสหภาพยุโรปควรพิจารณาว่าเซอร์เบียและรัสเซียมีความสัมพันธ์พิเศษที่มีมาช้านานในแง่ของการคว่ำบาตรเรามีจุดยืนที่แตกต่างกันเราจำการคว่ำบาตรต่อเซอร์เบียและเราไม่คิดว่าการคว่ำบาตรจะมีประสิทธิภาพเขาไม่ได้บอกว่าเซอร์เบียมีแผนจะคว่ำบาตรรัสเซียหรือไม่ในการเดินทางของโชลสัญญาว่าจะช่วยชาวบอลข่านตะวันตกเพื่อประคองแคมเปญที่ยาวนานของพวกเขาสำหรับการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปการเคลื่อนไหวที่มุ่งเป้าไปที่การบรรเทาความตึงเครียดในภูมิภาคและการป้องกันอิทธิพลของมหาอำนาจคู่แข่งเช่นรัสเซีย การรุกรานยูเครนของรัสเซียทำให้เกิดความรู้สึกเร่งด่วนต่อกระบวนการผูกมัดมอนเตเนโกรเซอร์เบียแอลเบเนียมาซิโดเนียเหนือบอสเนียและเฮอร์เซโกวีนาและโคโซโวให้ใกล้ชิดกับสหภาพยุโรป ยี่สิบเจ็ด ประเทศไม่ว่าจะผ่านการเป็นสมาชิกเต็มรูปแบบหรือผ่านชุมชนทางเลือกอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้มีรายงานว่าประธานาธิบดีอเล็กซานดาร์ วูชิกแห่งเซอร์เบียแถลงว่าบรรลุข้อตกลงอุปทานก๊าซธรรมชาติที่น่าพอใจอย่างยิ่งกับรัสเซียสวนทางกับความพยายามของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ที่หวังลดการพึ่งพาพลังงานของมอสโกแบบค่อยเป็นค่อยไปสิ่งที่พบสามารถรับประกันกับคุณคือเราบรรลุข้อตกลงองค์ประกอบหลักๆที่น่าพอใจอย่างมากสำหรับเซอร์เบียหลังจากบรรลุข้อตกลงระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเขากล่าวว่า เราเห็นพ้องจะลงนามกันในสัญญา สาม ปี ซึ่งส่วนประกอบแรกของสัญญาจะดีกับฝ่ายเซอร์เบียเป็นอย่างมาก วูชิชอ้างว่าเขาต้องการพาเซอร์เบียเข้าร่วมกับสหภาพยุโรป แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเขามีความสัมพันธ์กับรัสเซีย พันธมิตรเก่าแก่แน่นแฟ้นขึ้น ประธานาธิบดีรายนี้ปฏิเสธประณามรัสเซียอย่างชัดเจน ต่อกรณีรุกรานยูเครน และประเทศของเขาไม่เข้าร่วมกับตะวันตกในการกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานมอสโก